หนึ่งไร่หนึ่งล้านบาท อยู่ในซอยบ้านดอนพัฒนา ตำบลนพรัตน์ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะโอจะพามาอัปเดต พามาชมที่ดินแปลงนี้กันนะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้โอเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ผ่านมาแถวนี้ก็เลยอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมที่ดินแปลงนี้เพิ่มเติมอีกนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะเจ้าของเองได้มีการปลูกต้นไม้นะคะ ปรับหน้าดินถมดินนะคะทำเป็น ถนนทางเข้าปูลูกรังเพิ่มเติมจากเดิมนะคะ ก็เลยอยากจะพาทุกท่านมาชมมาอัปเดตนิดนึง แปลงนี้มีเนื้อที่ไม่เยอะเลยเนื้อที่หนึ่งไร่เต็มนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคานะคะ ตรงนี้หนึ่งไร่หนึ่งล้านบาท รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวาด้วย ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในซอยบ้านดอนพัฒนาหรือว่าซอยผู้ใหญ่ชุ่มนะคะ หรือว่าพิกัดตรงนี้ก็คืออยู่ที่ตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี การเดินทางนะคะ เข้าออกในที่ดินแปลงนี้สะดวกสบายมากๆเลย มาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ห่างกันเพียงแค่ สิบเก้า กิโลก็จะถึงตรงนี้เลย หรือว่าเราจะมาจากนะคะ ถนนคลองนพรัตน์นะคะ จะห่างกันประมาณ สองถึงสาม กิโลเอง ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้ถึงหลายทางนะคะ จากตรงนี้เราจะไปหนองเสือไป สระบุรีไปหนองแคหินกอง คือออกได้ทุกเส้นทางเลย ใครที่ซื้อไว้ตรงนี้ไม่ผิดหวังในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองเจ้าของรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดด้วย ลักษณะที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนนลาดยางที่โอยืนอยู่นี้ แล้วก็ติดคลองนะคะ ฝั่งตรงข้ามคลองจะเป็นสวนปาล์มนะคะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ พื้นที่บริเวณแถวนี้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ เมตร ตอนนี้เจ้าของมีการลงต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ วางระบบน้ำไว้ในสวนเรียบร้อย แล้วก็ได้มีการทำรั้วไว้ด้านข้างเพิ่มเติมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวจะพาชมนะ มีต้นไม้อะไรบ้าง และบรรยากาศณตอนนี้เป็นยังไง มาตามมาเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่ถือว่าเป็นรูปแปลงสวยมาก และอยู่ในชุมชน นี่มีเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ อยู่ติดกับเราเลย นี่เลย ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว เห็นสายไฟไหมคะ นี่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางขับรถเข้าออกได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ซื้อแล้วไม่ต้องทำอะไรเนี่ย แค่ลงสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมก็อยู่อาศัยได้เลย ใกล้แหล่งน้ำซึ่งตรงนี้เป็นคลองนะคะ มาจากคลองอ่าสิบสอง ฝั่งตะวันออก ก็ตรงเข้าไปนะคะ เราจะสามารถนะคะไปคลอง สิบสาม ก็ทะลุไปได้เลย ทางตรงนี้ไม่ตันนะคะ ขับรถวนออกได้ นี่คือสวนปาล์มที่อยู่ด้านหน้าที่ดินของเรา หรือว่าฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรานะคะนี่ ทางนี้คือเป็นทางที่เราเข้ามาจากถนนคลอง สิบสอง หรือว่าซอยผู้ใหญ่ชุ่ม ซอยบ้านดอนพัฒนา ก็คือมาจากตรงนี้ สองร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงหน้าที่เลย เรามีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเราบ้านสีฟ้าๆเขียวๆนะคะ รั้วเป็นรั้วสีชมพูโอรสนะคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่ข้างหน้านะคะเจ้าของได้มีการปลูกต้นไม้ต้นไทรเกาหลีไว้แล้วนะคะมีประตูนะคะปิดอยู่ด้านหน้าเล็กน้อยเพื่อไม่ให้คนมาจอดรถกับรถเท่านั้นเองนะคะนี่ที่ดินแปลงนี้ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากเดิมที่โอเคยรีวิวไปนะคะก็ยังไม่ได้มีการนะคะปรับ ลูกรังขับรถเข้าในที่เข้าออกนะคะตอนนี้ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เลยพาชมเพิ่มเติมนะคะแล้วก็รวมถึงต้นไม้ต่างๆที่ปลูกไว้นะตอนนี้นะคะนี่เลย เขียวสวยดูแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยใครได้ซื้อที่ดินแปลงนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็ในที่ตรงนี้เจ้าของนะคะณตอนนี้นะคะได้มีการวาง ซุ้มไม้ไผ่นะคะซึ่งเป็นซุ้มที่น่านั่งมากๆเลยเอาไว้รับเอาไว้บรรยากาศใครที่ซื้อตอนนี้เจ้าของก็ยกให้แถมให้เลยนะคะแล้วก็ภายในบริเวณตรงนี้ได้มีการปลูกต้นไม้ไว้บ้างแล้วมีต้นอะไรเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะผมมายืนอยู่ด้านในที่ดินเรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าเกือบเกือบสุดท้ายเลยนะเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยชมรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ว่าอะไรที่เพิ่มเติมไปบ้างจากเดิมที่โอเคยรีวิวไปนะคะแน่ๆเลยนะคะทุกคนค่ะนี่พื้นนะคะได้มีการเทหินคลุกนะคะไม่ใช่หินคลุกค่ะเขาเรียกว่า หินลูกรังนะคะเพื่อให้หน้าดินเนี่ยมีความแน่นหนาขึ้นนะคะเวลาที่เราขับรถเข้าที่เนี่ยจะได้ไม่จมซึ่งตรงนี้ เราสบายใจได้ขับรถเข้ามาในที่เราไม่จมแน่นอนนะคะตอนนี้เรามายืนอยู่ด้านหลังบ้านของเพื่อนไม่ใช่ด้านหลังบ้านนะก็คือเรามายืนอยู่ด้านหลังที่ของเราเราก็จะมองเห็นหลังบ้านเพื่อนนะคะสังเกตตรงนี้นะคะฝั่งนี้ ทางเจ้าของได้มีการทำแนวรั้วเพื่อกันอาณาเขตระหว่างฝั่งบ้านเพื่อนและบ้านเราเนาะอ่ะของเรายังไม่มีบ้านเรียกว่าเป็นบ้านไปก่อนแล้วกันนะคะนี่ แล้วก็ต้นไม้นะคะมีการลงเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะอันนี้คือต้นมะม่วงนะคะ มีมะม่วงเยอะหลายต้นเลยมีมะม่วงมีขนุนกระท่อมกล้วยนะคะโดยเฉพาะฝั่งนี้มีต้นมะพร้าวหลายต้นเลยนะคะเจ้าของลงเพิ่มเติมไว้นะคะ สังเกตนะคะแนวต้นไม้ตรงนี้เป็นต้นไทรเกาหลีนะคะซึ่งปลูกไว้นะคะด้านหน้าเป็นแนวเขตของเราทั้งหมดรวมถึงนะคะข้างๆก็ตลอดแนวเลยลักษณะรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะบรรยากาศดีน่าอยู่มากๆเลยส่วนตรงนี้นะคะแอบถ่ายให้เล็กน้อยเราจะได้วิวนะคะทะเลสาบของเพื่อนบ้านไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลสาบเป็นแค่บ่อน้ำเป็นคลองนะคะเป็นบ่อน้ำที่ปลูกบัวไว้ช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆนะคะจะสวยมากๆเลยโดยเฉพาะช่วงเช้าเพราะว่าบัวจะบานทั้งบ่อเลยนะคะแอบชมวิวข้างบ้านได้ด้วยนะคะซึ่งข้างบ้านของเรานะคะก็จะเป็นที่ดินของชาวบ้านที่เป็นสวนเกษตรเช่นกันนะนี่ เห็นไหม ทั้งหมดนั้นไม่สำคัญค่ะสำคัญคือที่ดินของเราตรงนี้ถมดินเสร็จแล้วนะคะเราสามารถที่จะเข้ามาลงสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมก็อาศัยอยู่ได้เลยนะคะที่ดินแปลงนี้นะตอนนี้นะคะเจ้าของได้มีการลงศาลาเพิ่มเติมให้หนึ่งหลังนะคะหนึ่งหลังก็จะมีแบบประมาณมีศาลาซุ้มเป็นดอกเห็ดนะคะตรงนี้มูลค่าประมาณ หกเจ็ดพัน เลยนะคะใครซื้อเจ้าของก็ยกให้ฟรีเลยนะคะจากเดิมที่เราเคยรีวิวไว้ไม่มีแต่ตอนนี้มีเพิ่มเติมแล้วนะคะนี่คือต้นมะม่วงนะคะตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วคิดว่าเร็วๆนี้นะคะคงจะได้ผลผลิตไม่มากก็น้อยนะคะนี่เห็นไหม มีมังคุดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ เรื่องระบบน้ำเจ้าของก็ได้มีการวางไว้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะด้านท้ายที่ดินตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมากกว่าด้านหน้าเพราะว่าด้านหลังจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะนี่เขาเรียกว่าเป็นต้นตีนเป็ดน้ำนะคะเห็นไหม มีอยู่สี่ต้นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยถ้าเราไปซื้อมาก็มูลค่าแต่ละต้นก็หลายพันอยู่นะ อ่ะ นี่ทุเรียนก็มีส้มโอก็มานะคะ มีเยอะมากเลยเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะปิดคลิปหรือว่าจะจบคลิปนี้นะ ให้ดูตรงนี้นะคะที่นี่มีความนะคะมีความ พิเศษแล้วก็ข้อดีอยู่ตรงนี้คือ เราอยู่ใกล้ๆกับลำรางแต่ว่าเป็นของเพื่อนบ้านนะไม่ใช่ของเราทำเป็นลำรางด้านท้ายที่ไว้เวลาฝนตกก็ไหลลงนี่ก็ไปตามธรรมชาติ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้สังเกตนะคะจะมีหลักหมุดอยู่ตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมอ่าหลักหมุดเสาเขตเสาหมุดปักหมุดไว้อยู่ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สบายใจได้เลยนะคะเอกสารถูกต้องนะคะหลักเขตแนวเขตทั้งหมดถูกต้องเลยนะคะนี่ลักษณะที่ดินก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยได้มีการถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้มีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวานะคะขอย้ำและสรุปให้อีกรอบหนึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่สิบเก้ากิโลเมตรเนื้อที่หนึ่งไร่ขายในราคาหนึ่งล้านบาทถ้วนรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยเอกสารสิทธิ์ตรงนี้นะคะเป็นโฉนดครุฑแดงสนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจองได้เลยนะคะมีเพียงแปลงเดียวสายคลองราคานี้ถือว่าถูกมากๆและก็หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ โอเคการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะถ้าไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ